สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพาเอา เหง้าของกระชายนะคะ ไปปลูก คือย่าซื้อมาเป็นกิโลนะคะ กิโลหนึ่งก็ร้อยสามสิบบาท เอามาต้มดื่มแล้วก็เอามาอบด้วยนะคะ เพราะว่าย่าไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดมาก็เลยซื้อมาเยอะ ก็เอารากของเขานะคะ นี่คือเหง้าของเขานะคะ ที่เราเด็ดเอารากไปใช้แล้ว เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ถ้าเก็บไว้นานๆเขาก็จะฝ่อนะคะ ย่าก็จะเอาไปปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะพาไปปลูกกันนะ การเก็บกระชายถ้าเราซื้อมาเยอะๆ เราอย่าเอาออกถุงนะคะ คือต้อง มัดไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาออกมาผึ่งข้างนอกแล้วเนี่ยเขาจะฝ่อนะคะ เขาก็จะใช้งานได้ไม่นาน แต่เราก็ไม่ให้แฉะนะคะ คือให้เขาพอชื้นๆ เขาก็จะเก็บได้นานนะ อย่างเหง้านี้ก็เริ่มแตกตาแล้วนะคะ นี่ก็ต้องเอาไปลงดินไว้แล้วนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระชายพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่พันธุ์ที่เขาปลูกเอาหัวขาย ขาย ส่วนตัวนี้จะเป็นกระชายธรรมชาตินะคะ เหง้าของเขาก็จะเล็กๆนะ แล้วหัวก็ไม่เยอะเหมือนกับพันธุ์นี้นะคะ เนี่ยพันธุ์นี้นี่เหง้าจะใหญ่แล้วก็รากเยอะนะคะ อย่างหัวนี้ก็มีรากเยอะทีเดียวนะคะ เนี่ยอย่างเหง้านี้นะ เนี่ยเหง้านี้ ก็มีรากเยอะนะคะ เรามาที่แปลงปลูกกันเลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือกระชายที่ย่าเด็ดเอารากไปแล้ว อันนี้แปลงย่าขุดไว้แล้วนะคะ จะไม่ขุดเป็นแปลงคือตรงไหนว่างๆนะ ก็จะขุดก็ขุดพอพรวนดินนะ แล้วก็จะปลูกลงไปเลย จะเป็นใต้ร่มไม้นะคะ ตรงนี้นี่ เพราะว่ากระชายเขาชอบขึ้นอยู่ตามร่มไม้ไม่ชอบกลางแจ้งนะคะ เนี่ยย่าก็จะ กบนะ ก็ ไม่กลบลึกนะคะ กลบหัวเขาก็ยังพอโผล่ๆอยู่นะคะ เนี่ย ก็ปลูกไป หลังจากปลูกเสร็จนะคะ ย่าก็จะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าดินยังชื้นอยู่ แต่สำหรับคนที่ปลูกดินแห้งๆนะคะ ถ้าเราปลูกบริเวณที่ดินมันแห้งนี่ ก็ต้องรดน้ำด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ตรงนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยคือบริเวณที่ย่าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอให้เขาแตกต้นขึ้นมา ถ้าห่าง สามสี่ วันฝนไม่มาเราค่อยมารดกันนะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็นกระชายที่ย่าปลูกใส่กระถางไว้คราวก่อนนะ ที่มันเป็นกระชายจากปีที่แล้วนู้นนะคะ คือขุดเอาหัวแล้วก็เอาเหง้ามาฝังไว้นะ แล้วเหง้าเขาก็แตกขึ้นมาก่อนแล้ว อันนี้ก็เอามาปลูกไว้ ก็เริ่มจะแตกนะคะ ส่วนตัวนี้ย่าไม่ได้ขุดนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ ฤดูแล้งเขาก็แห้งไป พอฝนมาเขาก็ขึ้นต้นใหม่ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น ปลูกลงดินเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ขุดกินนะคะนี่ กระชายนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ มีขึ้นตามธรรมชาตินะคะ วันนี้ย่าก็พามาปลูกกระชายกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ